ตอนนี้เจ้าพระยาพิเศษเบอร์ 3เด้อท่านผู้ชมเด้อ ปกติจะเป็นเจ้าพระยาพิเศษเบอร์ 6แต่วันนี้เป็นเจ้าพระยาพิเศษเบอร์ 3มารับนักท่องเที่ยวอยู่ท่าเรือ ที่ 2ของไอคอนสยามท่านผู้ชม เคยได้คิดว่ารอไป ท่าเรือที่ 4ของไอคอนสยามเคยเลย ไทยก็เลยบ่ได้ถ่าย ตอนเรือมารอเทียบท่า ที่ 2ของไอคอนสยามนี่คือเป็นอัปเดตล่าสุดท่านผู้ชม ถ่ายทำล่าสุดเนาะ ของท่าเรือที่ 2ไอคอนสยามท่านผู้ชม การเคลื่อนไหวล่าสุดของ ท่าเรือที่ 2ไอคอนสยามก็จะเป็นวันศุกร์มื้อนี้เนาะ วันศุกร์ พฤษภาคม 2568ตรงกับวันที่ 16หวยออกเด้อท่านผู้ชมเด้อหวยไทยออกวันนี้เด้อท่านผู้ชม ก็ได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์ติชมได้เด้อท่านผู้ชมเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้เขยภูไทเนี่ยมาดูนักท่องเที่ยว เยอะมากๆท่านผู้ชม เสียงบรรเลงเพลงต้อนรับนักท่องเที่ยว โอ้โห ท่าเรือที่ 2ไอคอนสยามท่านผู้ชม ก็ยังเห็นหนาแน่นเหมือนเดิมวันศุกร์ก็ยังเห็นเยอะเหมือนเดิมเสาร์อาทิตย์ก็จะเยอะมากๆท่านผู้ชมเป็นวันพิเศษเนาะ เป็นวันหยุดของหลายๆคนเด้อท่านผู้ชมเด้อ อยู่ไอคอนสยามท่านผู้ชมของประเทศไทยเมืองไทย นี่คือนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเมืองไทยเรือดินเนอร์ วันนี้จะเป็นเจ้าพระยาปิดเศษเบอร์ 3เด้อท่านผู้ชมเด้อ ปกติจะเป็นเบอร์ 6แต่วันนี้เป็นเบอร์ 3ท่านผู้ชม แต่คือท่านจะก็แอบๆก่อนเนาะ แอบๆให้ดูก่อนเขาเจ้าเดินลงเรือดินเนอร์เจ้าพระยาพิเศษเบอร์ 3 400 คนเด้อท่านผู้ชมเด้อ ผู้คนก็เริ่มทยอยเดินมาเหมือนกันท่านผู้ชม การเที่ยวไทยเรือดินเนอร์ของประเทศไทยเมืองไทยไอคอนสยามล่าสุด ท่านผู้ชม การเคลื่อนไหวล่าสุด วันศุกร์เด้อท่านผู้ชมเด้อ นี่ดู ดู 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 ผู้คนก็เยอะมากๆ อันนี้จะเป็นเจ้าพระยาปรินเซสเบอร์ 3 เด้อท่านผู้ชมเด้อ เขาเจ้าก็เริ่มทยอยเดินแล้วท่านผู้ชม เริ่มทยอยเดินลงเรือดินเนอร์เจ้าพระยาปรินเซสเบอร์ 3 ก็จะเยอะมากๆ เหมือนกัน ปกตินะจะเป็นเจ้าพระยาปรินเซสเบอร์ 6 เด้อท่านผู้ชมเด้อ โอ้โห 400 คนท่านผู้ชม น่าจะเต็มเรือเต็มลำแน่ๆ เลยเนี่ย ช่วงยามฝน ฤดูฝนเนี่ยท่านผู้ชม เวลาลงเรือขึ้นมาจากเรือนี่ก็ไม่มีปัญหานะ โอ้โห เจ๋งๆ เลย เพราะว่าเรือแต่ละลำเขาจะมีร่มเนาะ มีร่มกางรับนักท่องเที่ยวลงเรือขึ้นเรือ แล้วก็ทางนี้ก็จะมีทางย่างทางเดินแบบว่าเป็นอุโมงค์บังแดดบังฝนเด้อท่านผู้ชมเด้อ เขาเจ้าเตรียมพร้อมแล้ว เตรียมพร้อมต้อนรับฤดูฝนแล้วท่านผู้ชม เจ้าพระยาปรินเซสนี่เริ่มโฮเจ๊งเริ่มผู้สาวท่านผู้ชม สาวฝรั่งใส่ชุดสีขาว น่าจะเป็นคนทางเมืองดูไบ เมืองดูไบประเทศสหรัฐอเมริกา เพราะว่ามีคนสีผิวคล้ำด้วยเนาะ แต่ใส่ชุดสีขาวเหมือนกัน เที่ยวไทยไอคอนสยามท่านผู้ชม ล่าสุด อัปเดตล่าสุด แต่ละคนก็เดินหาที่จองคิวเนาะ จองคิว เรียงแถว จองแถวกันเด้อท่านผู้ชมเด้อ ต่อแถวกัน เนี่ยน่าจะเป็นเมืองดูไบแน่ๆ เพราะว่าใส่ชุดสีขาว ผ้าคลุมหัวสีขาวท่านผู้ชม เขาชอบชุดสีขาวมากๆ นี่คือการเคลื่อนไหวของเรือดินเนอร์ของประเทศไทยเด้อท่านผู้ชมเด้อ เรือดินเนอร์ประเทศไทยทำให้ต่างชาติหลั่งไหลมาเที่ยวทั้งโลกเด้อท่านผู้ชมเด้อ อันนี้ก็ถ่ายรูปกันใหญ่เลย พามาครอบครัวนะ ฝรั่งได้เมียไทย เขยไทยก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม คอมเมนต์ติชมได้เด้อท่านผู้ชมเด้อ คลิปนี้เขยไทยจะขอลาจบแค่นี้ก่อน พ้อกันคลิปหน้า ขอบคุณครับ